เรื่องย่อละครขวัญฤทัยค่ะ พันตรีนายแพทย์หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพ บุตรชายของหม่อมหลวง ราชวงศ์พุทธิพัฒน์จุฑาเทพกับกรองแก้ว โดยมีน้องสาวคือหม่อมหลวงปกเกต เขาเรียนจบวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎและย้ายไปประจำที่โรงพยาบาลที่เชียงราย ที่นั่นทำให้เขาได้พบกับขวัญฤทัย สาวห้าวจอมแก่นขาใหญ่ประจำเมือง เขาสนใจเธอมากจากฝีมือทำอาหารและอัธยาศัยที่ไม่เกรงกลัวใคร ทั้งคู่มีเหตุให้ต้องจับมือกันช่วยทลายแหล่งผลิตยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุด ขวัญฤทัยนั้นเป็นลูกสาวของมณี มีพี่ชายต่างแม่ชื่อก้องภพ เธอรักแม่มาก แต่แม่กลับไม่ค่อยรักเธอเพราะความหลังกำเนิดของขวัญฤทัยฝังใจ ขวัญฤทัยพยายามหลีกเลี่ยงฉัตรเกล้าเมื่อรู้ว่าแม่มณีนั้นไม่ชอบ หมอหน้าหวาน แต่เพราะด้วยสถานการณ์ที่ทั้งคู่ต้องมาคอยช่วยเหลือกันและกัน ทั้งเรื่องความเป็นอยู่ของชีวิต ทั้งเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยและอาการช่วยราชการ ทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดและรู้สึกดีต่อกัน ฉัตรเกล้าแน่ใจในความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อขวัญฤทัย ส่วนขวัญฤทัยที่ไม่อยากขัดใจแม่ พยายามหลีกเลี่ยงฉัตรเกล้า แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ฉัตรเกล้าเอาตัวเองมารับกระสุนแทนขวัญฤทัยจนอาการโคม่า ขวัญฤทัยเป็นห่วงฉัตรเกล้ามาก ก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่คู่ควรกับสกุลจุฑาเทพ ขวัญฤทัยจึงหนีหน้าฉัตรเกล้าและบอกลากันอย่างทรมานใจ ซึ่งขวัญฤทัยได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ เข้ามาเรียนพยาบาลที่กรุงเทพ ส่วนฉัตรเกล้ารับราชการที่เชียงรายต่ออย่างเหงาหงอย จนกระทั่งมีจุดเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในชีวิตของเขาทั้งสอง มีความบาดหมางในอดีตทำให้เดินทางของสองตระกูลต้องเป็นเส้นขนาน มีเพียงอานุภาพแห่งรักแท้ ที่จะทำให้ขวัญฤทัยยอมฟังเสียงเรียกร้องของหัวใจ โดยพระพรหมลิขิตว่า ว่าฉัตรเกล้าคือหนึ่งในดวงใจเทวพรหมค่ะ